รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้อันละ เจ็ดแสน บาทใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ห้ามพลาดต้องดูให้ได้นะครับอันละ เจ็ดแสน บาท
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ เจ็ดแสน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าขายได้อันละ เจ็ดแสน บาทครับวันนี้มาสายนิดนึงนะฮะพอดีไปอัดรายการมาเมื่อเช้าไปถ่ายรายการมานะครับใครได้ดูที่ดูรายการแฉนะเมื่อเช้านะครับก็คงจะเห็นผมนะครับไปออกรายการกราบขอบพระคุณนะครับบรรดามิตรรักทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมกันรับชมนะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่อนงวันครับสวัสดีพี่เสกสันติฮะสวัสดีพี่สมหวังครับสวัสดีพี่อาวุธครับสวัสดีพี่เอครับพี่เอมาสายครับพี่เอเมื่อเช้าไปอัดรายการมาครับไปถ่ายรายการมานะครับรายการแฉสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่อิทธิพลครับสวัสดีพี่ชัยชนะครับมาใครมีเหรียญกาญจนารุ่นนี้ ใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับต้องดูนะไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกแบบธรรมดาวันนี้เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่หายากสุดๆฟังให้ดีครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่หายากสุดๆผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ เจ็ดแสน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับรับซื้อในราคาเหรียญละ เจ็ดแสน บาทเหรียญเดียวเปลี่ยนชีวิตได้เลยเหรียญเดียวบอกเพื่อนๆพี่ๆเปลี่ยนชีวิตได้เลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับเหรียญที่ผมเอามาให้ดูเป็นเหรียญใหญ่นะไม่ใช่เหรียญสิบนะครับแต่มีลักษณะคล้ายกับเหรียญสิบพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแบบนี้รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่แม่ดาวสวัสดีพี่โจ้ครับสวัสดีพี่ วานอนสวัสดีพี่มนตรีสวัสดี FC แฟนตัวยงทุกท่านเลยครับพี่จ๋าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะฮะเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของที่ท่านส่งมาทางไลน์แล้วผมเปิดอ่านแล้วไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาขออภัยขออนุญาตไม่ตอบนะครับเพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมากวันหนึ่งสามหมื่นถึงสี่หมื่นนะมันเยอะจริงๆครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมามีอะไรมาให้ดูวันนี้มีอะไรมาให้ดูบ้างอันแรกครับ อันแรกนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทกาญจนาภิเษกครับนี่คือเดี๋ยวขออนุญาตออกจากซองก่อนนะครับนี่คือธนบัตรห้าสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกดูผิวเผินก็เหมือนกับธนบัตรแบบปกติทั่วไปครับฟังให้ดีครับดูผิวเผินก็เหมือนกับธนบัตรแบบปกติทั่วไปแต่ธนบัตรใบนี้ครับแต่ธนบัตรใบนี้มีมูลค่าใบละ ห้าพัน บาทมีมูลค่าใบละ ห้าพัน บาทใครมีแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้ต้องดูครับใครมีแบงค์ห้าสิบบาทรุ่นนี้ต้องดูอ่ะพี่ๆดูนะพี่ๆดูครับมันผิดปกติตรงไหนธนบัตรห้าสิบบาทใบนี้ผิดปกติตรงไหนพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยพี่ๆช่วยบอกผมหน่อยครับปกติผมจะไลฟ์ประมาณเก้าโมงนะครับแต่วันนี้นะฮะไปอัดรายการแฉช่อง จี เอ็ม เอ็ม มานะครับก็ เพิ่งเสร็จนะกลับมาก็เลยรีบมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆนะครับกลัว FC จะรอนะเพราะมีพี่ๆหลายท่านนะครับถามผมมาว่าจะไลฟ์วันไหนจะไลฟ์อีกเมื่อไหร่ครับมาครับนี่คือธนบัตรครับห้าสิบบาทโพลิเมอร์กาญจนาภิเษกปีสามเก้าแบบธรรมดาใบละเจ็ดสิบบาทแต่ใบนี้ใบละ ห้าพัน ครับแต่ใบนี้ใบละ ห้าพัน เฉลยดีกว่ามันผิดปกติตรงไหนครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ FC ผมท่านใดที่รู้บ้างนี่มาแล้วขอบคุณครับพี่บรรยงโชติมณีครับพี่บรรยงตอบมาแล้วครับเลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะเลขบนนะครับหกหกเจ็ด สามศูนย์เก้าห้าอ่ะพี่ๆดูนะครับหกหกเจ็ด สามศูนย์เก้าห้าใบล่างหกหกเจ็ด สามศูนย์เก้า หกครับนี่ฮะเลขบนและเลขล่างไม่ตรงกันใครมีแบงค์ห้าสิบบาทใบนี้หรือว่าเป็นธนบัตรแบบอื่นแล้วมีเลขที่ไม่ตรงกันทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลยครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะตรงนี้เลยผมรับซื้อนะธนบัตรพวกนี้นะครับแบบเลขไม่ตรงกันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะมีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นแบงค์สิบบาทใบนี้อย่างเช่นแบงค์สิบบาทใบนี้ครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เพื่อนๆเห็นไหมเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ใครมีแบงค์สิบบาทที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้ดูนะครับดูนะฮะห้ามพลาดนะเพราะท่านอาจจะพลาดก็ได้นะครับเพราะท่านอาจจะพลาดก็ได้นี่อย่างเช่นสิบบาทใบนี้ถ้าเป็นสภาพใหม่ๆเนี่ยใบหนึ่งห้าพันถึงหมื่นหนึ่งนะถ้าเป็นสภาพใหม่ๆครับเลขหนึ่งกับเลขศูนย์แบบนี้ สภาพใหม่ๆใบละหมื่นนะใบละหนึ่งหมื่นบาทครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้หรือธนบัตรห้าสิบบาทใบนี้ที่มีราคาแพงเป็นเพราะเลขไม่ตรงรบกวนพิมพ์ว่าตัวเลขไม่ตรงและกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพี่ๆทุกท่านครับพิมพ์คำว่าเลขไม่ตรงและกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ capture ครับ capture เก็บไว้ดูของแบบนี้มีจริงของแบบนี้มีอยู่จริงและสามารถขายได้จริงครับมาอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยครับพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินรุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนครับรบกวนพี่ๆกดเก้ากดหนึ่งดีกว่ารบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ ใครมีเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้อยู่ที่บ้านกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับไม่ต้องยอดเจดีตรงกับยอยักษ์ก็ขายได้ใหม่ๆเหรียญละพันสภาพใหม่ๆผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับมาใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับสวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านครับนี่เหรียญแบบนี้ขายได้เหรียญแบบนี้ขายได้ครับสวัสดีทุกท่านนะมาจ้ามาจ้านี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนแต่วันนี้เหรียญนี้มีมูลค่าครับใครที่มีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมบางเหรียญผมรับซื้อนะสภาพสวยๆผมรับซื้อเหรียญละพันนะใครมีเหรียญบาทตราแผ่นดินแบบนี้แล้วเป็นสภาพสวยเหรียญละพันครับแต่แล้วก็แต่แล้วก็แต่ครับเหรียญรุ่นนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้า แต่เป็นแบบยอดเจดีย์ตรงครับแต่เป็นแบบพระเศียรตรงไม่ใช่ยอดเจดีย์ตรงใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเศียรขวางหรือพระเศียรตรงแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อหนึ่งเหรียญใหม่ๆเหรียญละ สองพัน เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพเก่าๆนะเหรียญนึงอยู่ประมาณเหรียญนึงสามร้อย ห้าร้อย หกร้อยแล้วแต่สภาพนะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้เอามาขายผมได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับเอามาขายผมได้เหรียญรุ่นนี้มีราคาต้องเป็นยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์เท่านั้นครับรบกวนพี่ๆท่านใดครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีสองห้าศูนย์ห้ามีราคาต้องยอดเจดีย์ตรงกับยอยักษ์รบกวนพิมพ์ตัว รบกวนพิมพ์คำว่าพระเศียรตรงแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบพระเศียรตรงนะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงใหม่ๆอันละพันใหม่ๆอันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทครับมาใครมีเอามาขายผมได้ใครมีเอามาขายผมได้จ้ามาจับมาทับมาครับ อันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับผมมีเหรียญจีนนี่คือเหรียญจีนครับนี่คือเหรียญจีนโบราณใครบ้านใดครับมีเหรียญจีนแบบนี้แล้วเป็นเหรียญจีนโบราณแบบนี้บอกเพื่อนๆเลยนะครับผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับเหรียญจีนแบบนี้อันละเป็นหมื่นอันละเป็นพันถึงอันละเป็นหมื่นครับสตาร์ทที่เหรียญละ สี่พัน ถึงเหรียญละ สามแสน สตาร์ทที่เหรียญละ สี่พัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทครับใครมีของพวกนี้ผมยินดีรับซื้อดูแลรักษาให้ดีนะครับดูแลรักษาให้ดีเหรียญจีนพวกนี้มีค่าเหรียญจีนพวกนี้มีค่าครับมาใครมีเอามาขายผมได้ add ไลน์ ไอ ดี บางบ้านเจอทีหนึ่งห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญนะ บางบ้านเจอทีละห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญละ สี่พัน ถึงเหรียญละ สามแสน ครับเหรียญละ สี่พัน บาทถึงเหรียญละ สามแสน เอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านขอชี้แจงหน่อยขอชี้แจงหน่อยมีคนบอกอย่างนี้ครับคุณมนทิลานะฮะบอกว่าโอ้ยมีแต่ส่งขายไม่ได้ขายได้สักทีคุณจะลงโพสต์เพื่ออะไรพี่มนทิลาฟังผมดีๆครับคุณมนทิลาฟังผมดีๆครับผมเนี่ยประกาศรับซื้อในของที่ผมรับซื้อไม่ใช่ว่าผมประกาศรับซื้อเอาตรงๆนะผมประกาศรับซื้อวัวคุณเอาควายมาขายอ่ะผมจะซื้อคุณไหมอ่ะเอาตรงๆนะครับของที่ผมประกาศรับซื้อเป็นของที่หายากไม่ใช่ของที่พบเจอได้ทั่วไปของเนี่ยถ้าพบเจอได้ทั่วไปราคาจะไม่แพงไงพี่ๆฟังผมนะของถ้ามันเยอะๆเนี่ยราคาจะไม่แพงแต่ถ้าเป็นของที่ผมตามหาเอามาขายผมได้ถ้าเหมือนกับที่ผมตามหาไม่ไม่เอาขายนะพี่ต้องศึกษาให้ดีนะครับเหมือนกับที่ผมตามหาเนี่ยเอามาขายผมถ้าเอามาแล้วผมไม่ซื้อเหมือนกับผมตบหน้าผมได้เลยเอารองเท้าไปจุ่มขี้หมาแล้วมาตบหน้าได้เลยแต่ต้องเป็นตามมาตรฐานแบบที่ผมซื้อนะครับนะระวังนะดูกันให้ดีนะครับดูมาให้ดีนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่ๆจ๋าพี่ๆทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านครับพี่ๆจ๋าน้องรบกวนครับผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าผมไว้ใจได้หรือเปล่าผมมาโกหกหรือเปล่ารบกวนพี่ๆช่วยพิมพ์บอกข้างล่างหน่อยครับรบกวนพี่ๆทั้งหลายช่วยพิมพ์บอกข้างล่างหน่อยผมโกหกหรือเปล่าผมมาปั่นกระแสหลอกลวง มาเอายอดวิวหรือเปล่ามีตัวตนจริงหรือเปล่าเอาอย่างนี้ใครที่เคยรู้จักเคยซื้อเคยขายเคยนับเคยตามเคยตามผม รบกวนพิมพ์บอกหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอธิบายไปก็เสียเวลามาเรามาดูกันครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญที่ระลึก ที่หายากที่สุดในบรรดาตัวติดครับเหรียญสิบบาทวาระนี้ถ้าเป็นแบบธรรมดาอันละ หนึ่งพัน อันละ หนึ่งพัน แต่ถ้าเป็นแบบขัดเงาครับผมรับซื้ออันละหมื่นถ้าเป็นแบบขัดเงาเหรียญวาระนี้ผมรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่น บาทครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนี่คือเหรียญสิบบาทวาระงานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยปีสามสิบใครที่มีเหรียญแบบนี้ใครที่มีเหรียญแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยถ้าเป็นเหรียญขัดเงาอันละหมื่นถ้าเป็นแบบธรรมดา อันละ หนึ่งพัน ครับ capture ครับ capture ครับมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่สุนันท์ครับของจริงครับขอบพระคุณพี่อิทธิพลครับขอบพระคุณพี่กบครับขอบพระคุณครับใครที่มีเวลานะพี่จ๋าช่วยพิมพ์บอกเพื่อนๆพี่ๆหน่อยว่าผมหลอกลวงหรือเปล่ามาครับ capture ครับ capture ครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบพระคุณพี่สมรครับซื้อชัวร์ครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูนี่เพื่อนๆดูนี่ ผมมีแบงค์ร้อยมานี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบมองไปก็เหมือนกับธนบัตรที่เราใช้นะมองไปก็จะเหมือนกับธนบัตรที่เราใช้ครับแต่ธนบัตรบางใบฟังให้ดีครับนี่นี่ขอบพระคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับขอบพระคุณพี่อ้อยคลองหลวงครับคุณแบงค์รับซื้อจริงขายจริงล้านเปอร์เซ็นต์ขอบพระคุณครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบใครมีแบงค์แบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อใบละพัน ผมรับซื้อใบละ หนึ่งถึงสองพัน บาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสวัสดีครับพี่ธินกรสวัสดีครับพี่ชายมาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่สิบแบบตลกดูนะธนบัตรใบนี้มันมีตัวเลขมาอยู่ที่ด้านหลังมันมีตัวเลขมาอยู่ที่ด้านหลังครับและตัวเลขด้านหน้าและเลขด้านหลังไม่เหมือนกันเพื่อนๆพี่ๆดูนะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับอ่ะพี่ๆดูนะศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เจ็ดครับนี่ใครมีธนบัตรแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะนี่ตัวเลขซึมมาที่ด้านหลังแบบนี้นี่ก่อนใช้ดูเลยครับก่อนใช้ดูเลยขอบพระคุณพี่ธินกรครับขอบพระคุณพี่ธินกรที่ติดตามดูรายการแฉครับขอบพระคุณครับมานี่คือแบงค์ร้อยหนึ่งใบแลก สองพัน หนึ่งใบแลก สองพัน แต่ต้องมีแบบนี้เท่านั้นคือมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ capture ครับ capture ครับใครที่เข้ามาแล้ว capture ครับผมแบงค์ร้อยขายได้ใบละ สองพัน แบงค์ร้อยขายได้ใบละ สองพัน บาทครับขอบพระคุณครับนี่มาครับมาครับแวะทักทายไปทำธุระต่อขอบพระคุณพี่ธินกรครับพี่กบฏสันติภาพอ่ะพี่ๆดูเองอ่ะซื้อขายได้จริงแค่ตามที่เขาบอกเวลาบอกให้ช่วยความทำความเข้าใจด้วยนะครับเขารับซื้อจริงแต่ต้องทำตามแบบขอบพระคุณพี่กบฏสันติภาพครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับนี่พี่ๆจ๋า capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขหนึ่งร้อยแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับใคร capture แล้วพิมพ์เลขหนึ่งร้อยแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับมาเราจะได้รู้และทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเราจะได้รู้และทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะ capture ครับ capture แล้วกดเลขหนึ่งร้อยแล้วกดไลค์รัวๆมาครับ มาเราจะทำความรู้จักไปพร้อมๆกันมีมาหลากหลายให้เพื่อนๆดูเลยมีมาหลากหลายเพื่อนๆดูเลยวันก่อนเกี่ยวกับธนบัตรหกสิบบาทครับมาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับวันก่อนนี่มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับนำธนบัตรหกสิบบาทใบนี้มาพี่ก็บอกว่าคุณแบงค์เชื่อไหมธนบัตรใบนี้อยู่กับพี่มาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอยู่กับพี่มาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีพี่ไม่รู้มูลค่าของธนบัตรใบนี้นี่ครับนี่คือธนบัตรหกสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบพิเศษแบบตัวอย่างเพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีแบงค์หกสิบบาทรุ่นนี้ครับใครมีแบงค์หกสิบบาทนั่งบัลลังก์รุ่นนี้ดูตรงนี้ครับถ้าของท่านมีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้มีตัวหนังสือสีแดงแบบนี้มีคำว่าตัวอย่างแบบนี้ครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อหนึ่งใบสาม แบงค์หกสิบบาทรุ่นนี้หนึ่งใบขายได้ สามพัน หนึ่งใบขายได้ สามพัน บาทพี่ๆจ๋าแต่ต้องมีคำว่าตัวอย่างเท่านั้นครับแต่ต้องมีคำว่าตัวอย่างถ้าธนบัตรชนิดใดนะครับมีคำว่าตัวอย่างบนธนบัตรบอกเลยนะครับราคาจะพุ่งไปเป็นร้อยเท่านะราคาจะพุ่งไปห้าสิบเท่าถึงหนึ่งร้อยเท่าครับพี่ๆจ๋า capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรหกสิบบาทหรือธนบัตรอื่นๆที่มีราคาต้องมีคำว่าตัวอย่างรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับรบกวนครับพี่ๆจ๋าพี่ๆพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับมาจะได้เป็นพยานจะได้ความรู้นะครับที่ผมมอบให้ทุกท่านเนี่ยบรรจุเข้าไปอยู่ในสมองจริงๆนะมาครับใครที่รู้แล้วครับธนบัตรหกสิบบาทใบนี้มีราคาต้องเป็นแบบตัวอย่างรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดไลค์รัวๆมาครับ สวัสดีทุกๆท่านนะสวัสดีทุกพื้นที่ครับมาครับมาครับ หกสิบบาทแลก สามพัน หกสิบ บาทแลก สามพัน บาทนี่คือธนบัตรหกสิบ บาทรัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาโคตรเยอะเลยแต่บางใบเป็นแบบนี้ครับใบละ สามพัน บาทครับมาครับ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าตัวอย่างมาครับมาครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับเช่าพระเครื่องครับรับเช่าพระเครื่องนี่คือพระคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆใครมีพระเครื่องแบบนี้ผมยินดีรับเช่าครับผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเข้ามาได้ครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเข้ามาได้นี่คือพระคำหมากคำพระคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับมาอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ใครมีแบบนี้สวยๆเหรียญละเป็นหมื่นนะสวยๆเหรียญละเป็นหมื่นนะครับใครมีนะฮะเอามาขายผมได้พระเลี่ยมทองครับพระเลี่ยมทองนะครับพระทองคำนะฮะผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนี่พระทองคำมาจ้ะนี่ใครมีแบบนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับผมรับซื้อนะกล่องครบใบครบ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับผมรับซื้อครับกล่องครบใบครบ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทใครมีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานี่พี่ๆดูนะมีหลากหลายเลยมีหลากหลายเลยนะครับรับเช่าหมดเลยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครมีของพวกนี้ใครมีพระเครื่องพวกนี้มีแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้นี่เต่าหลวงปู่หลิวเต่าของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับนี่แบบนี้เอามาขายได้องค์หนึ่งนะครับสี่ห้าพันนะองค์หนึ่งสตาร์ทขั้นต่ำสี่ห้าพันครับนี่เป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับนี่เป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังตัวหนังสือแบบนี้มีราคาสวยๆองค์หนึ่งหลายหมื่นนะสวยๆองค์หนึ่งหลายหมื่นครับนี่คือพระพระหน้าปกครับพระปกของหลวงปู่โตวัดประดู่หิมพีใครมีพระพวกนี้นะเอามาแลกเงินได้เลยเอามาแลกเงินครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอมีพระทองคำครับใครมีพระทองคำนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมยินดีรับเช่าพระทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนยินดีรับเช่าพระทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับมาครับใครมีแบบนี้เอามาได้ใครมีแบบนี้เอามาได้ครับให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะจ๊ะมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกท่านครับนี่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 มีคนว่าผมอีกแล้วขอว่าคนคนนี้หน่อยนี่คุณชื่ออะไรเนี่ยคุณชื่อวิภาครับนี่คุณวิภางามอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยงามสแมหรืออะไรเนี่ยคุณวิภาครับมาว่าผมขี้โม้พี่ๆจ๋าช่วยบอกคุณวิภาหน่อยตามหน้าจอเนี่ยคนที่ชื่อวิภางามอะไรเนี่ยงามสแหมหรืออะไรเนี่ยเอาตามนี้นะผมอ่านไม่ออกนะแต่คุณวิภาครับรบกวนออกไปจากเพจผมคุณไม่จำเป็นต้องเข้ามาดูผมเพจผมไม่มีคุณแม้แต่คนเดียวเพจผมก็ไม่ได้แย่ลงครับเพจผมมีแต่สูงขึ้นคุณวิภาถ้าคุณไม่เปิดใจ คุณไม่ต้องมาดูผมกด unfriend กดออกไปจากเพจผมครับนี่ผมไลฟ์ให้เฉพาะ FC ดูเนี่ยพันกว่าท่านเนี่ยวันนี้มีแต่ FC ที่รอดูความรู้ไม่ใช่คนปากหมาแบบคุณวิภาคุณวิภาครับฟังให้ดีคุณวิภางามแสมเนี่ยวันหนึ่งนะเทปนี้นะครับที่ผมเนี่ยเห็นชื่อคุณวิภาเนี่ยมันจะ rerun เนี่ยเป็นพันๆรอบเป็นล้านๆรอบนะชื่อคุณวิภางามแสมหรืออะไรเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้ครับขึ้นแบบนี้เป็นแกะดำคุณวิภาเชื่อผมผมให้โอกาสคุณนะถ้าเป็นคนอื่นนะเขาฟ้องคุณชิบหายไปแล้วรอบก่อนมีคนฟ้องนะครับยี่สิบล้านบาทผมถามว่าเอาตรงๆนะไม่ได้ดูถูกคุณวิภานะคุณวิภาอาจจะมีเงินก็ได้แต่ผมว่านะคุณวิภาไม่มีปัญญามาจ่ายแน่นอนครับเชื่อผมสงบปากสงบคำครับอย่าเป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะอบอุ่นบนโลกออนไลน์แต่เดียวดายที่หน้าบัลลังก์แบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะครับพี่จ๋าช่วยบอกพี่วิภาหน่อยช่วยบอกไอ้คุณพี่วิภาหน่อยครับมาครับมาครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนี่นี่ FC เขาก็เขียนให้มึงดูเนี่ยแต่ไอ้คุณวิภามึงไม่ดูกูไม่รู้ว่าจะบอกมึงว่ายังไงผมไม่รู้จะบอกคุณว่าไงครับนี่คุณดูนี่แหกตาดูครับแหกตาดูมิน่าล่ะคุณถึงเป็นแบบนี้มิน่าล่ะคุณถึงเป็นแบบนี้ครับมาครับมาครับใครที่ดูอยู่นะฮะแล้วรู้นะครับว่าผมซื้อจริงขายจริงบอกพิมพ์บอกหน่อยรบกวนจากใจเลยพิมพ์บอกหน่อยครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านที่ทำให้เสียเวลาครับไปครับโรงเรียนเข้าครับมาครับมาครับ มาเลยนี่พี่แม่ดาวบอกว่าออกไปเลย ไม่ดูไม่ถ้าไม่อยากดูไม่ต้องดูครับออกไปเลยพี่แม่ดาวบอกมาครับมาครับมามาเรามาดูกันนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบที่ผมบอกพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับแต่อันนี้ไม่ใช่เหรียญละเจ็ดแสนนะอันนี้ไม่ใช่เหรียญละเจ็ดแสนครับสภาพใหม่ๆเอามาขายผมได้เหรียญละ สองพัน ใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบนี้สภาพใหม่ๆผมรับซื้อครับเหรียญละ สองพัน ดูนะเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแบบนี้หยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับสภาพใหม่อันละ สองพัน สภาพใหม่เหรียญละ สองพัน บาทแต่ครับแต่ครับแต่วันนี้ครับพิเศษวันนี้พิเศษผมมีเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแบบที่สุดยอดหายากมาให้ทุกท่านดูครับแบบที่สุดยอดหายากมาให้ทุกท่านดูสักครู่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมาครับนานๆจะหยิบออกมาจากธนาคารทีนะครับนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อ เจ็ดแสน บาทนี่มันจะมีขาตั้งแบบนี้ครับ มันจะมีขาตั้งแบบนี้พี่ๆเห็นไหมนี่จะมีขาตั้งแบบนี้นี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญห้าสิบปีกาญจนาภิเษกครับไซส์ขนาดของเหรียญเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีนะไซส์ขนาดของเหรียญเหรียญนี้นะครับพระราชพิธีกาญจนาภิเษกจะมีขนาดนี้คือขนาดห้าเซนติเมตรครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะขนาดของเหรียญเหรียญนี้ห้าเซนติเมตรครับใครที่มีเหรียญกาญจนา มีไซส์ใหญ่แบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อนะบอกทุกท่านนะครับผมยินดีรับซื้อหนึ่งเหรียญ เจ็ดแสน บาทครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหน้าฮะอ่ะให้เพื่อนๆดูกันแบบชัดๆนี่คือด้านหลังและนี่คือด้านหน้าครับนี่ให้พี่ๆดูหนึ่งเหรียญเอามาขายผมได้ เจ็ดแสน บาทหนึ่งเหรียญประกาศรับซื้อจริงครับ เจ็ดแสน บาทเอามาได้เลยนะฮะเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้อ่ะพี่ๆดูขนาดก่อนนะไม่ใช่เหรียญสิบบาทนะครับไม่นี่ไม่ใช่เหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกอ่ะพี่ๆดูขนาดก่อนนะเปรียบเทียบขนาดกับเหรียญสิบกาญจนาภิเษกนะครับนี่พี่ๆดูขนาดไม่นี่ครับแบบนี้ครับเหรียญใหญ่มากๆเหรียญใหญ่มากๆอ่ะให้ดูกันชัดๆให้ดูกันชัดๆด้านหน้าจะเขียนแบบนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามบินทราธิราชนะครับบรมนาถบพิตรนะฮะนี่คือด้านหน้าครับนี่คือด้านหน้าครับและก็นี่คือด้านหลังมาพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยบางบ้านจะไม่มีกรอบทองนะครับบางบ้านจะไม่มีกรอบทองมีแต่เหรียญเปลือยๆนะใครมีเหรียญแบบนี้ใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อในราคาหนึ่งเหรียญ เจ็ดแสน บาทครับหนึ่งเหรียญ เจ็ดแสน บาทด้านหลังจะมีเขียนว่าอย่างนี้ครับฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งเหรียญรับซื้อ เจ็ดแสน ฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญกาญจนาแบบนี้อันละ เจ็ดแสน บาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับเหรียญนี้รับซื้อนะใครมีเอามาขายผมนะ เจ็ดแสน ดูขนาดนะครับดูขนาดนะหนึ่งเหรียญ เจ็ดแสน บาท capture ครับใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ หาโคตรยากเลยนะบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับหาโคตรยากนะไม่ใช่เหรียญกาญจนาทุกเหรียญจะขายได้นะนี่นี่ดูนะไม่ใช่เหรียญสิบนะครับไม่ใช่เหรียญสิบนะเดี๋ยวจะมีคนเข้าใจผิดนะครับดูไซส์ดูขนาดนะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ครับใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีน้องทิตินะครับจิตรคามนะครับขอบพระคุณครับน้องชายที่เข้ามาแวะดูพี่ชายครับมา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 จ่านิกนะครับจ่านิกนะครับมาขอบพระคุณครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหลังของเหรียญกาญจนาภิเษกครับมาใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ด้านหน้ากดหนึ่ง capture ด้านหลังกดเก้าครับส่งสัญญาณให้ผมรู้ทีผมจะได้เดินทางต่อเลยครับจะได้เดินทางกันต่อฮะมาครับมาครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญหายากนะใครไม่มีก็ดูไว้ประดับความรู้ครับใครไม่มีก็ดูไว้ประดับความรู้เชื่อผมไม่แน่สักวันเราอาจจะเจอไม่แน่ครับสักวันเราอาจจะเจอครับนี่เหรียญขนาดห้าเซนติเมตรนะเหรียญเหรียญนี้ขนาดห้าเซนติเมตรนะครับดูนะเหรียญกาญจนามีราคาต้องเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญฟังไม่ผิดแน่นอน เจ็ดแสนบาทครับ capture ครับ capture ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับมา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 เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญกาญจนาภิเษกที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ เจ็ดแสน บาทถ้าใครมีเอามาได้เลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรับซื้อแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชา ใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคา หากของของท่านที่ท่านส่งมาหาผมมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี่ครับขออนุญาตเปิดไลน์ดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้ไลน์ที่ท่านส่งมามันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ